ปัญหาความร้อนของ SK นะครับ SK 200 Mark III นะครับ ผมสิบอกครับคันผู้ใดว่านั่นบ่ต้องไปเจาะอันนี้เขาเจาะมาแต่เก่านะครับ ความร้อนเขา เจาะฝาข้างมานะครับ เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งครับวิธีการแก้ความร้อน โอ้วันนี้ FC เสียงไปว่างเลยอาจารย์ ไปตลาดแล้ว มึงไปถอดหม้อแบตมาไว้ไป มาใส่600เดี๋ยวพาไปเอาไปหยัง ไปเอาหม้อแบตอัน ลูกอยู่โรงพยาบาลมากกว่าแน่แล้วยังคอยถอดลูกนั่นไปเปลี่ยนเอาลูกน้ำลูกพยาศิษย์มา เดี๋ยวพา600ไปเอาฟ้าไทย กันเราทำบอกแล้วจะสร้างเด้อ นะครับ แก้ปัญหาความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาของผมนี่ก็คือ ผมกับ งูปลาปลาคือกันนะครับ สร้างเดา ก็ คือกับผมนี่ ผมสิเปลี่ยนสายพานเลยครับ อันดับแรกเปลี่ยนสายพานเลยครับ เปลี่ยนสายพานแล้วแม่นบ่ครับเฮาหม้อน้ำไปล้าง หม้อน้ำไปล้างครับ หม้อน้ำนี่ครับเบิ่ง นี่ครับ หม้อน้ำไปล้าง แล้วก็นี่อีกส่วนหนึ่งครับ ฝาหม้อน้ำครับ เพราะว่าคันมันปิดบ่ดีน้ำมันสิออกนะครับ คันเรารักษารถดีเราใส่น้ำยาหล่อเย็น เครื่องทางในเราก็สิบ่เป็นคราบสนิมนะครับ มันก็สิบ่ไปแบบ เป็นคราบสนิมแล้วมาตันแผงรังผึ้งนะครับ
มันไม่ดีนะคะ แต่ ถามว่า
ตันแผงรังผึ้งใส่น้
เคยค่ะ
ำยาหล่อเย็นนะครับ
แต่คุณครูไม่ได้กินเป็นประจำเหมือนนักเรียน นานๆที่คุณครูอยากจะทาน แต่อันนี้นักเรียนเริ่มแบบ
แต่ว่าอัน
เช้าเช้า
ขอแนะนำนะครับ
อย่างเดียวนะคะเย็นด้วย
บ่ต้องไปถอดวาล์วนะครับ
นักเรียนคุณครูมีตัวอย่าง
ไปบ่ต้องไปเห็นช่างเขาช่างหลายคนเขาพากันถอดวาล์วแม่นบ่ครับถอดวาล์วให้น้ำมัน
ด้วยความคุณครูเขาก็
ระบายได้ไวแม่นบ่ครับ
ทำงานแล้วนะแต่ด้วยความที่
อย่าไปถอดนะครับถอดมันถามว่ามันระบายได้จักสูบครับ มันได้แค่4สูบครับน้ำมันวนเข้ามาปึ๊บมันบ่ไหลไปฮอดสูบ5สูบ6นะครับเพราะว่า เฮาเอาน้ำมันออกเนาะคันวาล์วน้ำมันปิดอยู่ มันสิวนไปฮอด สูบสุดท้ายนะครับน้ำมันสิเวียนออกสูบสุดท้าย เดี๋ยวมันยังค่อยสิเปิดนะครับอุณหภูมิมันไหนมันยังค่อยสิเปิด ถ้าเกิด เฮาบ่อยากถอดมันบ่ครับถ้าเกิด เทอร์โมสแตทมันบ่ทำงานนี่ครับให้เจาะ รูนะครับ เพื่อชะลอน้ำอย่าให้มัน ไหลไปไวนะครับ อย่าไปถอดเราไปตอกเอาไม้ตอกอุดนะครับ ซึ่งขันบ่ดีเขาบ่ใส่มาฮอดรถรุ่นใหม่ฮอดซุมื้อนี้หรอกครับ เพราะว่า มัน เครื่องยนต์ทำงานนะครับมันความร้อนมันขึ้นนะครับ เฮ็ดให้ ปอกสูบใหม่นะครับ เลี่ยงน้ำบ่เลี่ยงมาเลี่ยงฝาสูบสุดท้ายนะครับ น้ำบ่วนนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ เปลี่ยนใบพัดนะครับ ไปใส่อัน ของเดิมมันจะการ1 2 3 4 5 6 7 7ก้าน7ก้านไปเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น12ก้านนะครับเป็นของ 6D34 นะครับ เป็นของ Mark 6นะครับ ใบละ 3,900 นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ปัญหาโลกแตกครับ ฟองน้ำครับซับเลยครับ ซับ ต้องใส่อุ้มลมนะครับคันบ่ใส่อุ้มลมนี่ มันบ่ดูดนะครับ ระบายได้เคียงนะครับ ปิดเฮ็ดงานในเหมือนมือครับ เพราะว่าถ้าเกิดลมมันแห้งมันบ่ครับ มันก็หยิบทางระบายไอร้อนออกไปครับ ปิดฝาเครื่องนี่ครับทั้งเครื่องก็ต้องซับฟองน้ำนะครับ ถามว่าบ่ซับก็ได้ก็แม่นอยู่ครับ คันเราบ่ซับ มันก็บ่ดูดออยพร้อมนะครับ ออยน้ำมันไฮดรอลิกคันมันร้อนแล้วนี่ รถช้าเด้อครับ สังเกตว่าครับเฮ็ดงานยามมื้อว่าตกบ่ายมานี่ครับ รถแมคโครเป็นหยังคือพากันเฮ็ดงานเอิดอาดเอิดอาดเอิดอาด เพราะว่าน้ำมันมันร้อนนะครับ
ลงมือได้หรือยังคะ
แต่ว่ามันเฮ็ดงานยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้านี่ว้ายปรถคนละคันหมดเด้ครับ ลองไปแก้เบิ่งครับ ติชมได้ครับแต่ว่าก็บ่ได้เป็นผู้รู้ดอกครับผู้ใดรู้แล้วก็ผ่านไปครับผม ไปลักจำเขามาครับ ถ้าเกิดความร้อนขึ้นนี่ครับเรียบร้อยนะครับประเกณฑ์นะครับฝาสูบนะครับ ตามมาในเพราะว่าเครื่องติดหนักนะครับในถึงพ่วงแอร์ถึงปั๊มถึงทำงานนะครับ ลองเบิ่งครับ ข้อสงสัยใดก็ ผิดพลาดประการใดก็ชี้แนะผมนำครับ ก็ ลองเบิ่งครับ
ขยายแถว